มาเตะแม่ปะนั่นวะ
เอาไหน นั่นไง
เมื่อคุณบอกคุณตก
นั่นหยัง
แม่คำอ่ะ
มันแดงกำขู่เลย
สวัสดีครับผมสวัสดียามแลงครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับผมบ่าวน็อตนกเขาใหญ่บุณฑริกเช่นเก่าเช่นเดิมครับผม มื้อนี้ก็พามาเบิ่งนกในค่ายเนาะครับเนาะว่าเหลือจั่งหยังจั่งใดแหน่เนาะครับเนาะ เป็นนกในค่ายของบ่าวน็อต ที่ยังอยู่ครับ ตัวนี้ชื่อเจ้ายกสดครับ เป็นนก ฝึกครับ ยังบ่ทันมีเชลยเด้อครับตัวนี้ เป็นนก โยนคู่โผนคู่ครับ
มาเตะมาเอเอ
โหดมันฮาครับตัวนี้
เอ เอมา
ไปแอบวะได้เดี๋ยวฝั่งฝั่งแอร์ในตำนานมาดูแม่
เหี้ย
สายดุดัน
สั่งป่าโว้ย
ฝั่งแอร์
สั่งป่า
ตัวนี้เป็น บี เค สิบแปด ครับเป็นลูกนกของอาจารย์คอนนะครับ
สั่งป่า
เป็นอาจารย์ บีเวอร์ครับ ตัวนี้มาแต่ขอนแก่นครับนกตัวนี้
โป้โป้โป้
นำเขามาครับ
ไหนเราด่า
อ่ะ ตัวต่อไปนะครับผม เป็นจัมเปอร์ยี่สิบสี่ครับ ชื่อเพิ่นกับเจ้าอาตีนะครับเนาะมาเร็ว มาเร็ว ตัวนี้ก็เป็นนกฝึกออกป่าเล่นแล้วคือกันครับ ยังบ่มีเชลยคือกันครับ มาเร็ว อาจจะแค่ๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็น บี เค เอ้ย <laughs> ไรเดอร์ห่วงขาเบอร์สิบแปดครับ ตัวนี้เป็นสายวิ่งคู่โพ้นคู่ครับ โยนคู่บ่มีเลยครับตัวนี้ พอเห็นเพิ่นไหม อาจจะ นี่แน่นก อาจจะตื่นบ่าวน็อตแน่เด้อครับ เพราะว่าบ่าวน็อตบ่ค่อยได้อยู่ให้อาหารเพิ่น นี่ก็เป็นลูกนกครับ ตัวนี้เป็นลูก บักอ่างเก่าบวกแม่นำเข้าครับตัวนี้ บวกบ้าน เอ เอ็ม เค เค ครับ แม่เพิ่น ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวต่อไปก็เป็น ไอรอนโดมศูนย์หนึ่งครับ ชื่อเพิ่นบักอ่าง อ่างหน่อยเนาะครับ แต่กี้เอามาอ่างเกือบสุดครับ แต่เดี๋ยวนี้อ่างบ่ทันมาเลยครับ ตั้งแต่ซื้อมาตัวนี้ก็เป็นของ อาจารย์บีเวอร์ทางขอนแก่นเช่นเดิมครับ บ่าวน็อตนำเขามาไว้สองตัวครับค่ายนี้ นี่ก็จะเป็นนกเพิ่งจะหกเดือนครับ บ่ทันเต็มดีนะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งแม่พันธุ์ที่บ่าวน็อตคัดไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็นคู่เกิดบักอาตีครับ จัมเปอร์เบอร์ยี่สิบสามครับ แม่พันธุ์ริวแกมโยนคู่ครับ อ่ะ ปีหน้าก็คงจะได้ผสมครับ เพราะว่าปีนี้บ่าวน็อตบ่มีเวลาทำเลยนะครับ สำหรับคนที่รอลูกนกนำบ่าวนอตก็ต้องขออภัยหลายๆเด้อครับ เขาแขกเราก็ไข่ลงหลายชุดแล้วครับ เขาแขกเก็บไว้สองชุดครับ นี่ตัวต่อไปก็เป็นลูกทับฟ้าครับ ทับฟ้านี่จะเป็น เจ็ด เค บวกแม่ สิบ เค ครับ พอมันเป็นไซส์ เจ็ด เค เนาะครับ เป็นสายวิ่งครับตัวนี้ มัดใส่สารไว้ ไข่ลมหลายชุดแล้วเหมือนกันนะ ตัวนี้จะเป็นลูกจอห์นวิกครับ จอห์นวิกหัวขายี่สิบหกครับตัวนี้ ตัวนี้เพิ่งนำเขามาได้สามมือสี่มือนี่แหละครับ ตัวนี้ ได้ยินแล้วคันยุ่นเป็นริวแกมครับ ยุ่นคู่มีแต่บ่ทันทีครับแม่นี่ นกเพิ่งจะสี่ห้าเดือนเองครับ ยังบ่ได้พร้อมผสมง่ายครับแม่นี่ พาไปดูซิ พาไปดูเจ้าเต่าทองสิ เต่าทอง นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเจ้าเต่าทองครับ หัวขาเป็นเต่าง่อย ศูนย์หกครับตัวนี้ ชุดอ้ายเพิ่นจะเป็นโคควิด โคบิ เต่างับ เต่าน้อย นี่ครับ ก็เหลือผลตัวอีก อ่า ศูนย์สองก็เป็นตัวเมียครับ เป็นนกแกนเสียงดีๆทั้งนั้นเลยครับ ปีนี้บ้านนอดคัด มีแต่นกแกนเสียงดีๆครับ นี่ก็ <laughs> ไข่ทิมอีกแล้วครับ เขาแขก ไข่อีกแล้ว เขาแขกซ้ายบ้านนอดก็เป็นงานซูคูครับ ที่เหลือไว้สามคู่นี่ก็เป็นงานซูคูเลยครับ เขาแขกที่ดีต้องฟักไข่เป็นครับ ว่าจะมีไข่มาให้ฟักเลยครับ เขาแขกที่เป็นงานนี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอ่างฮาแลนด์ครับ อ่างฮาแลนด์ครับตัวนี้ เป็นนกคู่อ่างอ่างซ่อน มีโยนคู่อ่างครับ แล้วก็เป็นนกที่สเต็ปขาบ่ตายครับนกตัวนี้ ถ้าบ่อ่างนี่ ถ้าบ่อ่างนี่บ่แม่นเพิ่นครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเจ้าเต่าทองเต่าเงินครับ เต่าเงินนี่จะเป็นเต่างอยบวกขันทีแก้วฟ้าสองหมื่นห้าครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นสายวิ่งครับ
ก็เล่นเกม
เสียงเหล็ก สำนวนดีๆครับ
เป็นมัดเป็นมัด
อ่ะ นี่ก็จะเป็นนกฝึกออกป่า
เก็บเขากินแม่หนึ่ง
เล่นบางบ่เล่นบางครับตัวนี้
พอมันมันบ่บาด
เพราะว่าเพิ่นอายุเพิ่งจะเจ็ดเดือนครับบ่าวน็อตเอาฝึกเลย
ไม่หรอ
อ่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนกต่อครับ ทีเด็ดของเฮาเนาะครับเนาะ เด็กชายกีวีบักกีวีหน่อยคือเก่าครับผม มาเร็ว
ซื้อมาแข่งสองไข่
กีวีเฮายังอยู่เด้อครับ
อู้หลุดด้วย
อยู่คือเก่าคือเดิมครับตัวนี้
มา คนเขาออกเลยเตะคนเขาออกเลย
กีวีนี่จะเป็นนกโยนคู่โพ้นคู่ครับ
อู้รู้สึกมันนี่เตะรอรถก็แม่
เป็นหลิวเกะหลิวเฟืองโยนคู่ครับตัวนี้ อ่ะ ก็พามาเบิ่งวอดก้าครับ วอดก้านี่จะเป็นนกโยนคู่เดินคู่ครับ โพ้นคู่ มีบางเป็นจังมี เป็นบางจังหวะครับตัวนี้ แต่แพ้เอาไปคิดว่าบ่ผิดหวังครับนกตัวนี้ สเลยสี่สิบกว่าแล้วครับ มานอนนำเขาว่าสิมาไว้เฮ็ดพ่อนกแล้วครับตัวนี้ รอเบิ่งลูกเพิ่นได้เลยครับ ตัวนี้บางบางที่ก็เป็นอ่างสองคำสามคำนะครับวอดก้านี่ฮัลโหล นี่ครับเอิ้นนกต่อของแท้ครับนี่
มันบ่เกี่ยวกับไก่ตัวนั้น
วี่ไปกับขันครับตัวนี้ <laughs> ลายงามครับ
บับบับ โอ้โห
ครับผม
โอ้โห
คึกครับผมคึก
สองหมวก
คึกสุดตูเลยครับนก กีวีนี่คึกแห้งครับ
อยากได้อีกว่ะ
แต่ในศาลเพิ่นก็ย่างวนคู่อยู่เด้ครับพี่น้อง แต่ว่าเอาลงดินจะเป็นนกโยนคู่โผนคู่ หรือว่ามันได้เฉลยบ่ทันหลายก็บ่ทันรู้ครับ เพราะว่าบ่าวนอตก็บ่ค่อยได้เล่นมันนะครับ หกเดือนจั่งได้ออกป่าเทื่อครับ นี่ก็เพิ่งแล้วสงครามก็จั่งได้มาเบิ่งเพิ่นครับนี่ อ่ะเดี๋ยวพาไปจดเบิ่งบักอ่างห้าเหล่นนะครับเนาะว่ามันอ่างจะค่ำเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ
โอ้แต่ออกตัวน้ำ